ท่านประธานมีปณิธานอยู่ว่าอยากให้คนไทยทุกๆคนนะมีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วถึงกันนะครับนี่คือปณิธานของท่านประธานเจริญสุขกิตินะแล้วก็บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์บริหารงานโดยนะกรรมการผู้จัดการคือท่านเอพิสารกิติซึ่งเป็นบุตรชายของท่านประธานเจริญสุขกิตินะครับเติบโตมากๆนะ แล้วก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะมีศูนย์สาขาที่จังหวัดสุขโขทยนะัยบนเนื้อที่12ไร่นะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับนะของบางนี้คือโรงงานของพอริน่าเน็ตเวิร์กครับนะเป็นโรงงานผลิตแห่งใหม่ของเราเป็นโรงงานที่3นะชื่อพอริน่าอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะนี่แหละคือรากฐานของความมั่นคงของบริษัทพอริน่าเน็ตเวิร์กซึ่งครบวงจร มีโรงงานผลิตเองนะสินค้ามีคุณภาพบริษัทมีความมั่นคงแผงกัตลาดที่ยอดเยี่ยมเนาะใครๆก็สามารถทําได้นะครับนะอาทน,นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าก่อนที่จะเข้าในเรื่องราวของแผงกัตลาดอยากให้พี่น้องทุกท่านเนาะมาดูระบบการตลาดแบบทั่วๆไปก่อนที่เราเคยใช้ชีวิตประจาวันอยู่นี่แหละครับนะที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้เรามาดูกันก่อนเนาะว่าสินค้าทุกตัวมันจะต้องมีโรงงานผลิต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะผงซักฟอกยาสีฟันนะทุกอย่างเลยจะต้องมีโรงงานผลิตนะทีนี้ค่าการตลาดเนี่ยสีบวกกาไรเนี่ยโรงงานผลิตเขาเก็บไว้อยู่แล้วแล้วเสร็จปั๊บเขาก็ส่งมานะโฆษณาเพื่อให้ผู้บริโภครู้ว่าสินค้านี่ดีอย่างไรนะการโฆษณาเขาก็จะต้องให้กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงมาโฆษณาเพื่อเป็นเครดิตว่าสินค้านี้เวิร์กดี นะแล้วก็มีค่า <Stars> ขนส่งนะแล้วก็มีอะไรล่ะเขาเรียกว่าค่าขนส่ง่ค่าส่งนะแล้วก็ค่าปีกนะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลางกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าค่าการตลาดเนี่ยพ่อค้าคนกลางเขาเรียกว่าค่าตลาดตรงนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้เนี่ยหกสิบบวกสี่สิบไปถึงปลายทางเนี่ยคือเราไปซื้อเนี่ยนะไป อ่ช้อปปิ้งนะร้านสะดวกซื้อต่างๆตามห้างนี่นะเราต้องไปช็อปเนี่ยร้ถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้เขารวมมาแล้วนะมาคิดกับพวกเรานี่แหละนะที่เห็นโลโก้ที่เราเห็นประจําอยู่แล้วอ่ะทีนี้มาถึงในเรื่องของระบบการตลาดแบบทั่วไปแล้วแล้วมาดูเรื่องระบบเครือข่ายของพอลิน่าเน็ตเวิร์กแน่นอนครับพอลิน่าเน็ตเวิร์กก็ต้องมีค่าการผลิตเนาะก็คือ40%เนี่ยนะก็คือตรงนี้บวกกาไรเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในเรื่องของค่าการตลาดตรงนี้ตัดระบบพ่อค้าคนกลางออกไปเลยผมขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับนะขอแหบนี้แป๊บนึงนะครับนะ ตัดเสียงตัดภาพไปเนาะคอแหบนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้ไปถึงไหนแล้วนะครับก็คือระบบการตลาดด้วยระบบเครือข่ายโพลิน่าเน็ตเวิร์กเนาะก็ตัดกลุ่มพ่อค้าคนกลางออกไประบบเดิมๆนะเกาค่าการตลาด60%มาให้กับสมาชิกนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า60%เนี่ยที่ที่เราจะได้เนี่ยนะก็คือทำอย่างไรบ้างมาดูกันต่อนะครับ หาค่าการตลาด60สิเปอร์เซนตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวนิดครับอ่ะทีนี้ค่าการตลาด60ิเปอร์เซ็นตตรงนี้นะครับจะได้มาอย่างไรนะแน่นอนครับก็คือหลักการตลาดง่ายๆระบบเครือข่ายใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อบอกต่อใครบอกต่อญาติบอกต่อเพื่อนบอกต่อพี่บอกต่อน้องบอกต่อคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะให้รู้จักโสมแดงให้รู้จักพลิน่าเคดีให้รู้จักโสมเกาหลีตังกุยพัทตังกุยจับนะครับนะ อันนี้เนี่ยนะแน่นอนครับนะถ้าเกิดว่าเราอ,ะ,อ,ะ,อะไรล่ะเป็นคําพูดที่เข้าใจง่ายๆคือเราเปลี่ยนที่ซื้อนะใช้ดีบอกต่อนะจากรายจ่ายเป็นรายรับแบบเนี้ยท่านว่าเวิร์กไหมเนาะแลวโดยเฉพาะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันด้วยแน่นอนครับเวิร์กแน่นอนเนาะครับเพราะว่าปกติเราก็ไปช้อปปิ้งไปใช้จ่ายโดยที่ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยน้แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่เรามาช้อปปิ้งกับพอลีน่านะเราก็มีไรายได้กลับคืนมา สู่ครอบครัวและก็ญาติพี่น้องของเราครับอาทีนี้มาดูเนาะว่าหกสิบเปอร์เซ็นตเนี่ยนะได้มาอย่างไรแผนเศรษฐีเลยละนะครับอาทีนี้มาดูต่อเนาะแผนตลาดของบริษัทพีนาเน็ตเวิร์กครับเป็นแผนแบบไทเนอรี่นะ,นะดานามิกมันติยิเลชัน่นซิสเต็มนะมีแผนสองส่วนครับมีรายวันและรายเดือนนะวันนี้ผมจะคุยในเรื่องของรายวันก่อนเนาะว่า่ารายได้มาอย่างไรครับเนาะใน,ในส่วนของแผนตลาดเอามาดูต่อเลยนะครับ <c oughs> รายได้มีด้วยกันทั้งหมด8ช่องทางนะช่องทางแรกคือทั่วไปกําไรจากการขายสินค้านะและรายได้ทางที่2นะโบนัสบริหารเครือข่ายนะครับนะรายได้วันละ5 0 0ร้อถึงสองหมต่อหนึวันได้มาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยถึง8ช่องทางทีงนี้ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะท่านมาสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะคุยช่องทางที่2ให้ท่านฟังก่อนนะครับว่ารายได้500ถึง24 0 0มต่อวัน,นได้อย่างไะตามมาเลยนะครับทีนี้คุณสมบัติผู้สมัครนะต้องอายุ15ปีนะครับขึ้นไปนะหรือว่าเป็นต้นไปนี่นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะสมุดบัญชีธนาคารนะครับอีอเมลเบอร์โทรถ้าไม่มี Gmail ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มีข้อมูลแค่บัตรประชาชนก็สำเนาทะเบียนบ้าน สำนักสำนัธนาคารก็ใช้ได้แล้วสำนักที่เป็นบ้านไม่ต้องนะครับนะอ่าทีนี้อ่าสมัครนะอ่าสมาชิกอันดับแรกเนี่ยค่าสมัครนี่หนึ่งบาทนะหนึบาทนะแล้วหลังจากนั้นเราซื้อสินค้าสะสมนะครับนะให้ครบหน0่งาคะแนนนะหรือว่า PV นะก็เป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์เลยทีนี้คุณจะมีะไรายได้นีค่าการตลาดเนี่ยแปดช่องทางได้เลย นะคุณอยากทํากี่ช่องทางนะแบบช่องทางก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าคุณเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์อาทีนี้มาดูต่อนะครับนี้ผมสมมุติแล้วกันนะว่าอ่เป็นสินค้าเนี่ยมันมีหลายกลุ่มเนาะผมเอาตัวอ่ตัวอย่างของ p o ลิ n a า r d 2สขวดละกันเพื่อคํานวณตัวเลขง่ายๆนะครับทีนี้ k d 2สขวดนะราคาสินค้าเนี่ยนะครับนะก็คือรวมค่าสมัคร2องพบาทได้2ขวดนะทีนี้ค่าสมัคร107ยเนะแล้วก็ค่าสินค้า 1,926บาทนะนี่คือรวมและสมัครครั้งเดียวนะลุยยาวเลยนะครับรอทีนี้มาดูต่อนะว่าผลประโยชน์ตอบแทนอะไรยได้ทางที่2เป็นยังไงบ้างลองดูตามนะครับรายได้500ร้อยถึงหกพ0บาทต่อวันมาอย่างไรบ้างอ่ะผมจะค่อยๆอธิบายนะพันหนึ PV หรือว่า1แต้มเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้จําได้ไหมครับว่าเราสมัครซื้อสินค้าปรินาเคดขวดนะ 2 0 3บาทนะครับนี่แหละคือราัสสมบูรณ์คุณจะมีคะแนนแบบนี้ยนะหคะแนนนะหรือว่า1 5 0 0 PV นะครับอันนี้เมื่อรหัสสมบูรณ์แล้วปั๊บคุณก็ไปแนะนําเพื่อนญาติพี่น้องอาจจะใช้โสมแดงนะอาจจะใช้พลีนาเคดีดูแลสุขภาพก็แล้วแต่นะอันนี้ยกสมมติตัวเลขขึ้นมาเนาะแล้วก็เห็นเป็นรูปธปรรมอ่ะสมมุติว่าเราไปชวนนายเกับนายบมาแบบนี้นะ ตามแผงการตลาดของบริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์คด้วยระบบะการตลาดแบบไตเนอรี่นะถ้าคะแนนมาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้ถือว่าครบเงื่อนไขนะค่าการตลาดคุณจะได้คู่หนึ่งห้าบาทแบบนี้เลยนะครับนะนี่เนี่ยห้าร้บาทคุณจะได้นะก็คือรวมแล้วนะครับก็คือทั้งวันหยุดนักขัดเลิกรวมแล้วนับไปเลยนะประมาณ10บวันทําการนะทำมาทุกวันก็นันทุกวันอตอนนี้คุณได้หนึคู่แล้วห้าบาท นะต่อมา A กับ B เนี่ยเขาก็มีเพื่อนญาติถูกไหมครับนะอาจจะเรื่องของการดูแลสุขภาพหรืออยากมีไดได้เสริมหรือต้องการาซื้อสมแดงไปใช้สมมุติว่าใน A อาจจะไปแนะนำนะให้กับญาติกับเพื่อนเนี่ยหกพั 6, คะแนนเลยนะหรือว่าสี่หัส จจะไปนำอันนี้นำอีกฝั่งหนึ่งหกพันคะแนนเลยอันนี้เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมานะอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่าน,นี้แต่สมมุติขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจตัวเลขง่ายๆถ้ามาหกพันคะแนนซ้ายหกพันคะแนนขวาเท่ากับว่าใน A เนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากับข้างละสี่แต้มถ้ามาประกบจับเป็นคู่กันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะสีค่คู่ใน A ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ4คู่เนี่ยคู่ละ5 0 0ก็เท่ากับ2,000เลยแบบนี้นะครับทีน,นี้มาในส่วนของใน A เนาะ ทำได้นายบีก็ทําได้ถูกไหมครับนะเราเองก็ไปช่วยบีบี P ก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่น้องเหมือนกันนะผมสมมุติว่าใน A กับน B นะทําเหมือนกันเลยนะ,ะทีนี้ในส่วนของ A เนี่ยนะครับเมื่อ,อเขาขยายธุรกิจนะเราไปช่วยเขาเราเขยายธุรกิจเนะี่ยเราไปช่วยเขาใน A เนี่ยได้ไปแล้วนะสี่คู่ครับ ข้างซ้าย4คะแนนข้างขวา4คะแนนนับรวมกันแล้วเป็น8คะแนนไปรวมที่คุณอยู่ฝั่ง A นะตัวเราเองยังไม่มีไรายได้ทีนี้ฝั่ง B เนี่ยมานะเราถ้าเราดูให้ดีนะเมื่อฝั่ง B เนี่ยทำเหมือน A เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะแนะนำสองคนเท่ากันนะฝั่งละ6000คะแนนนะ PV เนี่ยเท่ากันถ้าคิดเป็นแต้มก็ข้างละ4แต้มใน B ก็จะได้เหมือนกับใน A เลยก็คือ4คู่4คู่ก็2 0 0 0 คะแนนฝั่ง B ก็เท่ากับฝั่ง A คิดง่ายๆเนาะจะได้ตัวเลขไม่ต้องสับสนฝั่ง B ก็มาแปะคะแนนดูวงอ่ะดูตรงตัวเลขที่ขึ้นมาตามที่ผมคลิก powerpoint นะครับนะทีนี้เมื่อคะแนนฝั่ง A มารออยู่แล้วนะฝั่ง B มาปับ๊บแน่นอนครับนะคอมพิวเตอร์ก็คำนวณคอมมิชชั่นให้คุณเลยก็คือคุณจะมีแปคะแนนซ้ายแปคะแนนขวานะคุณก็จะมีรายได้เนี่ยนะครับลองดูนะคำนวณปับ๊บคุณก็จะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ย8คู่8 5 4ห คุณก็จะรับโบนัสนะบริหารเครือข่ายมาสี่พันบาทเลยเดินะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อทีม A กับทีม B แน่นอนครับเขาก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องถูกไหมครับถ้าสินค้าไม่ดีเนี่ยนะการตลาดยังไงก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้สินค้าดีใช่ดีบอกต่อสมแดงฉีดก็ติดดอกออกผลดีนะลดต้นทุนนะแล้วก็ อ่าสินค้าด้านสุขภาพวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนาะเพราะว่า60ปีแล้วตำนานสมเกาหลีตรงกันทันบอ่าทีนี้สินค้าก็อ่าแนอ่าทีมงานเราก็ขยายธุรกิจแนะนํากันอย่างต่อเนื่องครับทีนี้สมมุติว่านะทีม A กับทีม B เนี่ยขยายธุรกิจเท่ากันนะวันนี้ก็มาอีก8คะแนนแแต้มทั้งซ้ายทั้งขวาถ้ากับว่าคุณก็จะมีไรายได้เนี่ยแบบนี้สนะี่พันนะหรือว่า8คู่เนี่ยนะต่อวันแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดมาทุกวันมาทุกวันนะกาสี่พันคูณสามสิบวัน สามสิวันเนี่ยเดือนหนึ่งก็คือแสนส0งนะหนึ่งแืบาทต่อเดือนอันนี้คือที่มาของรายได้ของบริษัทพลิน่าเน็ตเวิร์กามแผนการขายและการตลาดนะทีนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะก็คือเขาเรียกว่าทําธุรกิจแบบอสองสายแต่บริษัทของเราแผนตลาดของพลิน่าเน็ตเวิเขาเรียกว่าไตเนอรี่คุณต้องทำสามสายนะหรือคุณต้องมี3สายเอามาดูต่อนะครับ ตอนนี้คุณน่ะช่วยสายงานทีม A ทีม B นะเติบโตแล้วนะทีม A ทีม B นะธุรกิจเริ่มออโต้นาผู้นำเยอะแยะมากมายแล้วนะทีนี้คุณไปขยายทีม C โดยใช้ความรู้แบบเดิมๆเคยช่วย A กับช่วย B อย่างไรก็เอาความรู้แบบเดิมๆไปช่วยใน C ขายสปอนเซอร์ขายสปอนเซอร์ผู้สินค้าฮ้า meeting อยู่อย่างเงี้ยนะอ่าทีนี้มาดูต่อครับ นะคุณก็ช่วยใน C ใน C ก็อยากสําเร็จเขาก็เติบโตเขาก็ทํางานกับคุณถูกไหมทีนี้ใน C เนี่ยนะมียอดธุรกิจเหมือนกับใน A กับใน B เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยคุณมีธุรกิจเติบโตเหมือนกัน3สายนะมีสายละ8คะแนนทั้ง3สายวิธีคํานวณก็คือ8 3 24นะหารด้วย2คือจับคู่เนี่ยได้12คู่12คู่คูณ500ก็เท่ากับ6,000นะ6,000ต่อวันถ้าคูมาทุกวันคูณ30วันเนี่ยเท่ากับเดือนหนึ่ง แ8นแปดมนบาทต่อเดือนนี่คือที่มาของไรายได้นะหนึ่งธุรกิจวันละ6กพันเห็นไหมครับผมเอาเมาส์ไปชี้ให้ดูเนะาะอี่ยตรงนี้ครับนะหกห้า้ยถึงหกพันบาทต่อหนึ่งวันครับอันนี้ในแผงการตลาดของบริษัท Polina เน็ตเวิครับที่ให้เห็นว่าไรายได้ทางที่ 2, 500 2, สองห้าร้อยถึงสองหมนสิบได้อย่างไรนะนั่นแหละครับคือถ้าวันนี้ถามท่านเนาะว่า ถ้าในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีไรายได้แบบนี้เนี่ยท่านว่าเวิร์กไหมงานประจําก็ทําไม่เสียนะแล้วเราเวิร์กฟอร์มโฮมทำงานที่บ้านกับบริหนทาเน็ตเวิร์กได้ด้วยครับเนาะหนึ่งแสบาทต่อเดือนธรรมดานะอาจจะ70%หรือ50ของตรงนี้เนี่ยทำงานประจําด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับอ่ะทีนี้มาดูครับว่าสองหมได้มาอย่างไงเดี๋ยวลองมาดูต่อนะครับตอนนี้เราทําอยู่แค่หนึ่งรหัสาหรือว่า1ธุรกิจเรามาดูนะครับว่าอ่า 2 4 0 0มเนี่ยนะได้มายังไงนะทีนี้ตามแผนตลาดของบริษัทพยนาเน็ตเวิร์กนะครับนะหนชื่อหรือว่า1บัตรประชาชนเนี่ยนะคุณสามารถขยายธุรกิจนะหรือว่าสร้างธุรกิจได้ทั้งหมด4่ะสรหัสหรือว่า4ธุรกิจครับนะทีนี้มาดูต่อนะว่า24,000นะสองหมบาทนี่นะต่อวันและ7จ็ดแสต่อเดือนเนี่ยนะได้มาอย่างไรครับแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้เราสมัคร1รหัสใช่ไหม นะวันนี้เราจะสมัครเนี่ยนะก็คือให้เต็ม4ี่รหัสเลยก็คือ6 0พันคะแนนเลย6 0พันคะแนนเนี่ยหรือว่า6 0ว0 PV วีมาอย่างไรลองมาดูต่อนะครับนะามาดูนะครับศ1นย์ 01, เมื่อสักครู่นี้ศูย์ใช่ไหมอ่าทีนี้เราเปิดธุรกิจที่2เปิดธุรกิจที่3มเปิดธุรกิจที่4ี่ให้ครบเลย4ธุรกิจนะทีนนี้4ี่ธุรกิจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะจะเป็นชื่อเราทั้งหมดเลย4ี่ธุรกิจนะ ถ้าเราสมบักนะโดยเปิดธุรกิจนะปริน่าเคครับนะผมสมมุติว่านะเปิดแบบนี้หมดเลยนะท่านอาจจะจะเป็นซื้อสมแดงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คำนวณแบบนี้มันง่ายกว่าเนาะตัวเลขมันได้ลงตัวนะทีนี้สมมติว่า4รหัสเนี่ยนะท่านทำเหมือนกันหมดเลยนะก็คือรหัสละ2องพันบาทคูณ4ท่ากับแปดพบาทนะทั้งหมดครับเป็นธุรกิจของคุณทั้งหมดเลย หนะึ่งสอเป็นชื่อคุณทั้งหมดเลยครับคุณจะได้พอลิน่าเคดไปทั้งหมด8ขวดรนะะหัสละสอขวดอ่ะทีนี้มาดูของแผงกตรตลาดของ VAP 24ต่อวันได้อย่างไรบ้างอาตามมานะครับนะ่ีเอ p เนี่ยสอต่อวัน7จ็0แสบาทต่อเดือนคุณสามารถนะดูตามไฟล์ powerpoint ได้เลยนะครับคุณสามารถขยายธุรกิจนะภายใต้ VAP ของคุณเนี่ยก้าสายงาน นะครับเนาะแล้วคุณลงทุนเนี่ยนะ8 1ด2บาทอาจจะเริ่มลงทุนเต็มเลยก็ได้หรือค่อยๆทยอยลงทุนก็ได้นะครับอ่าท่านี้มาดูต่อโครงสร้าง VIP เป็นแบบนี้ครับท่านครับนะศูคือรหัสที่1ชื่อท่าน02นะผมเอาเมาส์มาคลิกให้ดูเนาะครับนี่นะ02ครับก็ชื่อท่าน03นะเดี๋ยวเมาส์หายไปไหนนะอ้าวศูก็ชื่อท่าน 03, นะ 04นี่ก็ชื่อท่านนะเพราะว่า01เนี่ยนะครับก็จะมีสายงาน3สาย2 3 4ก็คือเป็นรหัสนะสาสายของ01ทั้งหมดก็คือครบเลยท่านสมัครแบบ VIP สมบูรณ์แบบเลยเอา้าวทีนี้มาดูต่อครับท่านตอนต่อมาเวลาขยายสายงานนะผมพูดเต็มภาพเลยนะคือ9สายงานนะท่านจะนึกภาพออกแต่เวลาบริหารงานจริงเนะี่ยเราเริ่มขยับทีละสสาย แต่เรื่องบริหารสายงานเนี่ยท่านไปปรึกษาอัปลัยท่านนะครับเนาะว่าการทํางานอย่างไรอะไรยังไงแต่นี้ผมพูดโครงสร้างเต็มก่อนได้รู้ว่าวันละสองพันสี่สองต่อเดือนได้มาอย่างไรอ่ะอันนี้มาดูนะครับศูนย์สองนะก็ขยายไปสามสายท่านดูตามนะครับศูนย์สามก็สามสายศูนย์สี่ก็สามสายแบบนี้นะค,ะค่อยดูตามนะครับนะแล้วก็มาดูนะครับว่าแต่ละธุรกิจของเรานะละธุรกิจที่สองสามสี่ลองมาดูนะครับ ธุรกิจที่2ขยายไปเต็มนะเต็มแม็กเลยเนี่ยเติบโตแบบเต็มที่เลยเนี่ยสาสายสายละ8ทั้ง3สายนะครับศูนย์สก็3สาย0ูย์สก็3สายนะเมื่อทุกทุกสายงานเติบโตเหมือนกันหมดนะครับธุรกิจที่2ท่านดูนะครับธุรกิจที่2ธุรกิจที่3ธุรกิจที่4ครับคำนวณให้ธุรกิจที่1นะครับก็คือได้ทั้งหมด12คู่โดยโดยแบบอัตโนมัติเลยออโต้เลยนะครับ นะศูนย์หนึ่งเนี่ยนะรหัสที่หนึ่งจะได้หกพันก็คือสิบสองคู่ศูนย์สองท่านดูวงกลมสีดำนะศูนย์สองก็มีสามสายนะศูนย์สองก็ได้เท่ากับศูนย์หนึ่งเหมือนกันเพราะว่าได้แปะคะแนนทั้งสามสายสิบสองคู่หกพันเหมือนกันศูนย์สามก็ได้เหมือนกันครับนะเป็นธรุรก,กิจของเราทั้งหมดศูนย์สี่ก็เหมือนกันครับทําเหมือนกันก็ได้เหมือนกันครับเห็นไหมครับว่าที่มาของไรายได้นะหกสี่ยี่สี่เอาหกนะคูณสี่รหัสก็เป็นสองพันสี่ต่อปันนะแล้วก็ เอาทั้งหมดเนี่ยนะสองหมื่นสี่เนี่ยคูณ30สิวันนะก็เท่ากับหนึ่งเจ็ดแมื่บาทต่อเดือนนี่แหละครับคือที่มาของโครงสร้างธุรกิจพอลิน่าแบบ VIP ครับทีนี้แต่เวลาการเริ่มต้นสร้างสายง,งานนะอย่างเรียนถ้าพูดวิเกตไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับว่าตอนเข้ามาปั๊บก็ค่อยเริ่มต้นสร้างทีละสองสายก่อนเนาะทีนี้ในเรื่องของการสร้างสายง,งานเรื่องที่วางแผนการทํางานเนี่ยให ติดต่อหรือว่าสอบถามบับไลท่านนะครับนะอย่าวางทีเดียวเยอะนะทำงานไม่ไหวแล้วครับนะออาทีนี้มาดูกนมาดูต่อนะครับว่าในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายๆท่านนะมองแน่ๆครับเกี่ยวกับในเรื่องของมันเป็นวงกลมๆเนี่ยต่อกันไปต่อกันไปเนี่ยไอคนที่อยู่ข้างข้างบนเนี่ยได้เปรียบแน่ๆน,นะมีสิทธิ์คิดครับผมก็คิดนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้เป็นมารดกได้ไปหยุดทำแล้วมีได้ไปเดี๋ยวท่านลองมาดู ครับนะสิ่งนี้เนี่ยที่ผมตัดใจทำธุรกิจเพราะ2อย่างนี้เลยนะในเรื่องของมรดกด้วยนะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะแล้วก็เรื่องของความยุติธรรมด้วยหลายอย่างนะอทิ์นีารูต่อเนาะว่าโครงสร้างธุรกิจเนี่ยมรดกเนี่ยเป็นได้ได้ยางไรแล้วก็ยุติธรรมแซงก็ได้ได้ยางไรตามมาดูนะครับต้งดูนะครับ A A มาชวนกอไก่กอไก่มาชวนขอไข่แล้วก็ไก่มาชวนเราแบบนี้เราฟังแผงตลาดปั๊บเนาะ ทุกๆคนเนี่ยนะ,ะมีความคิดมีความขยันมีความมุ่งมั่นนะมีความอะไรเราอดทนเนี่ยไม่เท่ากันคิดใหญ่คิดเล็กไม่เท่ากันแต่วันนี้ถ้าลองดูโครงสร้างแผนการตลาดนะครับ A มาชวนกอไก่นะท่านดูนะ A มาชวนกอไก่นะแล้วก็กอไก่มาชวนขอไข่และกอไก่มาชวนเราเราเห็นธุรกิจปั๊บโอ้โหเราเห็นแล้วเรา สินค้าก็เวิร์กบริษัทมั่นคงแผงตลาดทําง่ายมา้ายมาขวาก็ได้ได้เงินแล้วอย่างเงี้ยนะแล้วสินค้าก็ทําง่ายแล้วก็มีระบบทํางานเวิร์กฟอร์มโฮมทำงานได้อะไรต่างๆ่างนี้เราทําสมมติว่าเราเราเริ่มต้นที่3ธุรกิจนะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามครับลองดูต่อลองดูตามต่อนะครับสามธุรกิจเนี่ยเป็นชื่อเราทั้งหมดเลยท่านลองดูนะครับก็คือเราไปสร้างธุรกิจเนี่ยนะสมมติว่าสี่สายงาน นาศูสมีสองสาย0ูย์สมีสองสายท่านดูะไยได้นะว่าถ้า02นย์สาศูมเนี่ยมาสายละ8ปนะฝั่งละ2สายเนี่ยนะครับนาศูนยะเนี่ยนะท่านดูตามไฟล์นะครับนาศูนยะจะได้8คู่นะก็ได้สี่พันต่อรหัสศ1นยได้แน่แน่สี่พัถ้ากับวันนี้เนี่ยนะคุณจะมีะไรายได้เนี่ยนะวันละ1 2ื่นสองถ้ามาแบบนี้ทุกวัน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 เนี่ยนะคุณจะมีได้360,000บาทต่อหน,นึ่งเดือน เห็นไหมครับอันนี้คือโครงสร้างธุรกิจของเรานะไม่เกี่ยวกับในกไม่เกี่ยวกับในเอไม่เกี่ยวกับในขอครับอันนี้คือของเราทีน,นี้ท่านดูต่อนะครับว่าในกชวนขอไข่มาท่านดูนะครับถ้าตามแผนตลาดเนี่ยนะในกจะมีคอมมิชชั่นนะหรือว่าโบนัสเนี่ยบริหารก็ขายเนี่ยได้เพียงแค่คู่เดียวห้าร้อยบาทท่านลองดูต่อนะในเอครับมีในกสายเดียวในโทษนะครับในเอไม่มีไรายได้ไม่เกิดไรายได้ นะครับเนาะทีนี้คือธุรกิจนี้นะก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ว่าไม่ให้โอกาส A หรือว่าไม่โอกาสกแต่เพียงที่ว่าให้ A กักกเนี่ยต้องต่อ,อยุสมาชิกไว้เขาก็มีสายงานหนึ่งสายงานแล้วถูกไหมครับถ้าก็ทําเพิ่มอีกสายหนึ่งเขาก็มีไรายได้นะมีมีโอกาสมีได้วันละสี่พันถ้าออกใช่ไหมครับแต่โครงสร้างนี้ทํามาเพื่อนะให้ผู้นําท่านเกียรตินะครับแล้วก็สมาชิกใหม่ๆให้เห็นว่าธุรกิจนี้มีความยุติธรรมใครทามาก นะได้มากใครทําน้อยนะก็ได้น้อยใครไม่ทําก็ไม่ได้แต่ธุรกิจนี้ก็ให้โอกาสอัพไลน์คนที่ชวนมาถ้าต่อาอายุสมาชิกไว้สายงานก็ยังคงเดิมนะครับนะ้อแล้วก็ทำเพิ่อมอีกสายหนึ่งเท่านั้นเองอาจจะปีนี้ไม่ว่างปีหน้าไม่ว่างปีต่อไปว่างก็มาทำนะครับนะฝากด้วยนะครับสําหรับผู้นําที่มีสายงานที่เติบโตแล้วนะสายเดียวนะอ่ะทีนี้ในเรื่องของมรดกท่านดูภาพตรงนี้นะครับนะ ในเรื่องของพรดกเนี่ยท,ทั้งเกตงเกมครับผมเอากบบารบัตเนี่ยกาที่ศูนย์หนึ่งในชื่อเรานะทีนี้สายงานของเราที่เติบโตอยู่ใต้สายใต้สายงานของเราเนี่ยนะเมื่อเราหยุดทําหรือว่าเราเสียชีวิตนะเมื่อธุรกิจโตปั๊บข้างล่างเนี่ยเขาเติบโตทีมงานดาวลายเราองค์กรเราเติบเขามีไรายได้ถามว่า ถ้าเราหยุดทําหรือเราเสียชีวิตเขาจะหยุดและตายตามเราไหม <c oughs> ไม่ตายแน่นอนถูกไม่ถูกนะ <c oughs> เขาก็อยากเติบโตอยากมีได้มากขึ้นมากขึ้น <c oughs> เขาก็เวริร์กนะทีมงานก็เติบโตนะแบบนี้ที่บอกว่าวันนี้นะขอให้เราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับธุรกิจจะโตไม่โตขึ้นอยู่กับสินค้าใช่ดีและไม่หรือว่าไม่ดีถ้านะใช่ดีบอกต่อมีการซื้อซ้ำนะระบบก็หมุนเวียนเหมือนเราแปลงฟันทุกวันซื้อยาดีฟันทุกวัน หอมแดงใช้ดีนะเกษตรกรก็ใช้ทุกวันนะเกษตรกรเอาไปใช้เป็นสมาชิกแล้วก็มาทําเป็นธุรกิจแบบนี้ก็เยอะเลยครับมห,หลายท่านนะสุขภาพไม่ดีเอาพรินาเคดีสมโกไปทานนะแล้วสุขภาพดีก็หันมาทําเป็นธุรกิจก็เยอะแยะมากมายนี่แหละครับถึงบอกว่าอาจจะเริ่มต้นนะด้วยการใช้สินค้าก่อนนะแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นธุรกิจนะจากความมั่นใจในสินค้านะจากความมั่นใจใน นะก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้หลายๆคนก็ถักทอธุรกิจพลิน่าเน็ตเวิร์กคู่กับงานประจำนะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อไรายได้นะมากกว่านะหรือคิดว่าธุรกิจโตแล้วก็สามารถที่จะหยุดเลิกหรือว่าลาออกจากงานประจําก็มาทําพลิน่าเป็นอาชีพทีมธุรกิจเขาก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ยังไงท่านก็ไปต่อยอดเพิ่มเติมกันนะครับ อาทีนี้ในเรื่องของธุรกิจนะเป็นของเราเองอย่างไรนะช่วยคนอื่นให้รวยนะกอนเนี่ยนะแลวธุรกิจอิสระยังไงท่านดูภาพนี้นะครับเนี่ยตัวเราเนี่ยตอนนี้สมมุติว่าถ้าท่านที่กาลังฟังอยู่เนี่ยนะ,ะยังไม่ได้สมัครอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆนะ,ะแล้วก็มีอัพไลน์ญาติเพื่อนพี่น้องคนไม่รู้จักหรือว่ารู้จักทางออนไลน์มาชวนหรือว่าแชร์โพสแชร์ลิงก์ไปให้ดูหน้าขณะนี้นะเขามาชวนเรานะถือว่าเขาเป็นผู้แนะนําหรือว่าอนะัพไลน์เนาะลองดูนะครับ ทีนี้เมื่อเราเห็นโอกาสปั๊บเราไปช่วยกอช่วยขอนะญาติเราเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนในสังคมออนไลน์ก็ตามนะเขาอยากมีรายได,ได้อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีการเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะท่านลองดูนะครับว่าถ้าตามโครงสร้างนะท่านดูให้ดีนะครับนาอแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเมา์มค้างไปเมาค้างครับอ่ะทีนี้เมื่อเราไปช่วยช่วยกอนะ ช่วยขอครับทีนี้เนี่ยแน่นอนครับนะเมื่อกอกับขอเนี่ยเติบโตครับนะหรือว่ามีไรายได้มันก็ส่งผลให้ธุรกิจเราเกิดไรายได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้นะเมื่อกอกับขอปั๊บมามาสายละแปดทั้งสองสายเนี่ยถ้าลองดูภาพธุรกิจนะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนอื่นมีไรายได้ก่อนนะเมื่อกอกับขอมีเกิดไรายได้ก่อนปั๊บเราจึงเกิดไรายได้ถึงบอกว่าธุรกิจนี้นะช่วยคนอื่นให้สําเร็จก่อนนะ ให้มีรายได้ก่อนเราจึงเกิดรายได้นะถ้าลองทําตามแบบนี้นะยังไงเติบโตแน่นอนนะครับและเป็นธุรกิจอิสระนะเราจะทําเวลาไหนก็ได้นะสะดวกเวลาไหนก็ทําเวลานั้นครับเนาะเพราะว่างานประจําก็ทําเลี้ยงลูกก็ทําได้นะหรือว่าเป็นแม่บ้านนะดูแลพ่อแม่นะหรือว่าดูแลลูกยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทําได้เพราะเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะก็สามารถขยายธุรกิจเป็นงานอิสระครับเลือกเวลาทํางานได้นะครับอ่าทีนี้ นะก็ขอก็ได้เหมือนกับเรานะเขาได้ก่อนเราด้วยตามโครงสร้างเห็นภาพไหมครับนะทีนี้มาดูต่อนะครับว่าวันนี้นะท่านฟังทั้งหมดนะครับผมแทบไม่ต้องถามแต่ทําไฟล์มาสรุปให้ท่านตัดสินใจนะให้เห็นว่า,าหนึ่งธุรกิจนะรายได้นะห0พับาทต่อวัน1นึ0 0 0สบาทต่อเดือนลงทุน2 0 0 0นะสามที่สบาทกับธุรกิจนะที่โครงสร้างแบบ VIP นะลงทุน8,132บาท นะมีโอกาสสร้างไรายได้วันละ2องหมื่นสี่เดือนละเจ็ดแสนสองถามไปตรงนี้เนี่ยนะท่านเลือก v ีพอยู่แล้วถูกไม่ถูกครับเนาะอ่ะทีนี้ยังไงก็ท่านจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรก็ยินดีนะการตัดสินใจของท่านนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในวันนี้เนาะวันนี้ถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเสียอะไรบ้างอ่ะวันนี้ก่อนเนาะผมยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน คนที่ทำธุรกิจพรีน่าเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยครับวันนี้เรามีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องนะที่เขาทําเกษตรที่อยากมีรายได้เสริมอยากดูแลสุขภาพนะก็อ,อาจจะไม่รู้จักนะเพื่อคนอื่นนี่ก็ทําธุรกิจพรีนานะขายโสมแดงขายาพรีนาเคดี D, อะไรก็ตามนะเขามีโอกาสไปซื้อได้อยู่ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดสินใจทําคนอื่นไปชวนนะญาติเพื่อนเราพี่น้องเราทีละคนทองคนเขาเห็นโอกาสปั๊บเขาทำนะคนที่มีรายได้เดือนละแสนแปดนะ วันละหกพันก็ต้องเป็นคนอื่นนะนะแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นปั๊บเราตัดสินใจทำปั๊บไรายได้ตรงนี้เนี่ยญาติพี่น้องเราที่เรารู้จักนี่นะเราก็รีบชวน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 นะไรายได้นะทั้งหมดเนี่ยก็เข้าสู่ระบบครอบครัวพี่น้องญาติเพื่อนน้องของเราดีไหมครับแบบนี้้องตัดสินใจดูนะครับถ้าไม่ตัดสินใจเสียโอกาสแน่ๆนะวันนี้ผมมีทางเลือกนะหรือว่าเป็นข้อเสนอนะสามโอกาสนะครับให้กับเพื่อนๆนะที่กำลังมองอยู่กำลังฟังอยู่ ท่านบุญเพื่อเกพลังฟังอยู่นะครับนะหนึ่งใช้สินค้าราคาทุนก่อนนะก็ได้ครับยินดีต้อนรับนักสมัครก่อนแล้วก็หรือว่าต้องการเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจําไปก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็3ก็ตัดสินใจเลยเอ้างานประจาก็ทำนะทำธุรกิจก็เอาเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้ท่านสังเกตไหมครับคนที่รวยๆเนี่ยเขาไม่ได้ทําธุรกิจเดียวเราก็ทําหลายธุรกิจะารายได้หลายทางเหมือนน้ําหลายสายนะมันก็เต็มเขื่อนเร็ว อ๋อยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรายละเอียดต่างๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับอัปไลน์ท่านนะหรือว่าญาติพี่น้องท่านที่โพสต์ที่แชร์ออกไปวันนี้เนาะฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ลองเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่าจะทําได้ไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเราขอให้ลองก่อนเนี่ยนะถ้าลองทํามันมีโอกาสสาเร็จอย่างแน่อนอนนะครับผมทําธุรกิจมาสิบกว่า นะกับพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับก็ลองแบบนี้ครับอยากมีนวมดดให้ลูกอยากได้ท่องเที่ยวอยากอะไรเงี้ยเราก็ทําได้แล้วนะครับนะเอาทีนี้ผมถือว่ามันเป็นเครื่องมือแลกนนะการนอนในธุรกิจนะเครือข่ายในยุคปัจจุบันนะเป็นคานผ่อนแรงทําให้เราทํางานได้คล่องง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ในยุคปัจจุบันนี้นะเกี่ยวกับไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยีตนะับมือถือก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยทีเดียวนะยังไงลองเปิดใจดูนะครับ แล้วก็เราก็มีระบบออนไลน์ช่วยเนาะโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเรามีระบบนะเทรนนิ่งนะสอนทีมงานสอนองค์กรเราสร้างช่อง YouTube สร้างเพจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของการไลฟ์สดเราก็ช่วยสนับสนุนองค์กรทีมงานของเราครับอย่างต่อเนื่องอันนี้องค์กรทีมงานของเราเนาะมีคอร์สมีหลักสูตรต่างๆครับเข้ามานะครับเรียนรู้ด้วยกันนะเราพร้อมนะที่จะขับเคลื่อนองค์กรของเราเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมาย